การค้นพบสมบัติเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นและเป็นที่สนใจของผู้คนทั่วโลก และนี่คือ 10 อันดับสมบัติที่ถูกค้นพบ 1. สมบัติตูตันคาเมน Tutankhamun's Treasure ถูกค้นพบในปี 1922 โดยนักโบราณคดีชาวอังกฤษโฮเวิร์ด คาร์เตอร์ในสุสานของฟาโรห์ตูตันคาเมนในอียิปต์ สมบัตินี้ประกอบไปด้วยสิ่งของล้ำค่ามากมาย รวมถึงหน้ากากทองคำที่มีชื่อเสียง 2. เรือสำเภาอูลูบูรุน Uluburun Shipwreck เป็นเรือสำเภาในสมัยโบราณที่จมอยู่ใกล้ชายฝั่งตุรกี ถูกค้นพบในปี 1982 มีสมบัติจากหลายวัฒนธรรมเช่นทองคำเงินและงาช้าง 3. สมบัติสตาฟฟอร์ดเชียร์ Staffordshire Hoard ถูกค้นพบในปี 2009 ในสหราชอาณาจักรเป็นสมบัติยุคแองโกลแซกซอนที่มีความสำคัญมากที่สุด ประกอบด้วยเครื่องประดับและอาวุธที่ทำจากทองคำและเงิน 4. สมบัติซานโจเซ่ San Jose Galleon เป็นเรือสำเภาสเปนที่จมลงในปี 1708 ใกล้ชายฝั่งโคลอมเบียสมบัติบนเรือมีมูลค่านับพันล้านดอลลาร์ ถูกค้นพบในปี 2015 5. สมบัติพระเจ้าทองคำแห่งฟิลิปปินส์ Gold of the Philippine King สมบัติทองคำนี้ถูกค้นพบในเมืองบูตวน ประเทศฟิลิปปินส์ประกอบไปด้วยเครื่องประดับและวัตถุศักดิ์สิทธิ์จากยุคก่อนอาณานิคม 6. สมบัติไวกิ้งคาเดอร์ฟาร์ม กุยเดลฮอร์ด เป็นสมบัติของชาวไวกิ้งที่ถูกค้นพบในปี 1840 ใกล้แม่น้ำริเวอร์ในอังกฤษประกอบด้วยเงินและวัตถุล้ำค่าที่มีความเก่าแก่ 7. สมบัติวิลเบอรี่ไวด้ากันลี่ เป็นเรือโจรสลัดของกัปตันแบล็ก แซมเบลามีที่จมลงในปี 1717 และถูกค้นพบในปี 1984 สมบัติบนเรือประกอบด้วยทองคำเงินและวัตถุอื่นๆที่ได้มาจากการปล้น 8. สมบัติหลุมฝังศพของจินซีฮ่องเต้สมบัติที่ถูกค้นพบในปี 1974 ในสุสานของจักรพรรดิจินซีประกอบด้วยกองทัพทหารดินเผาจำนวนมาก 9. สมบัติเมาบอก Malbork Hoard เป็นสมบัติที่ถูกค้นพบในปราสาทประเทศโปแลนด์ ประกอบด้วยเหรียญและสิ่งของล้ำค่าจากยุคกลาง 10. สมบัติเฟเน่อา Fenn's Treasure สมบัติที่ถูกฝังโดยฟอเรสต์เฟนนักสะสมชาวอเมริกันและถูกค้นพบในปี 2020 หลังจากที่หลายคนพยายามค้นหามานานถึง 10 ปี การค้นพบสมบัติเหล่านี้ไม่เพียงแต่มีมูลค่าทางการเงิน แต่ยังมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของมนุษยชาติอีกด้วย
ถ้าคุณชอบคลิปความรู้ดีๆแบบนี้รบกวนกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ